ภายนอกพระราชวังนั่น ไม่มีอะไรน่าชมหรอกสิทธัตถะ
ตั้งแต่ลูกยังเด็กจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ลูกยังไม่เคยออกไปนอกกำแพงสูงใหญ่ของพระราชวังเลย ลูกอยากจะเห็นบ้างว่ามันเป็นอย่างไร
ไม่มีที่แห่งไหนจะงดงามน่าชม และมีความสุขเท่าในพระราชวังนี่อีกแล้วล่ะลูก
แต่ถึงอย่างนั้น ลูกก็อยากจะออกไปดูให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่ง เสด็จพ่ออนุญาตให้ลูกออกไปเถอะ
ถ้าเป็นความต้องการของเจ้า พ่อก็ไม่อยากขัดใจ พ่อจะสั่งเตรียมราชรถ พรุ่งนี้เช้า เจ้าค่อยออกไปก็แล้วกันนะ
อ๋อ ขอพระทัยเสด็จพ่อ โอ้ ภายนอกพระราชวังเป็นแบบนี้นี่เอง ทำไมพระบิดาถึงบอกว่าไม่มีอะไรน่าดู แล้วก็ไม่อยากให้เราเห็นล่ะ ชนะ อยู่แล้วก่อนสิ
มีอะไรเหรอพะยะค่ะ
ดูผู้ชายคนนั้นสิ ทำไมถึงได้มีเนื้อหนังเหี่ยวย่น เดินก็แทบจะไม่ไหว เหมือนกับคนอื่นล่ะ
อ๋อ นั่นคือคนชราพะยะค่ะ
คนชราเหรอ
คนเราพอมีชีวิตอยู่ไปนานๆเข้า ก็เป็นแบบนี้ทุกคนละพะยะค่ะ
ทุกคนจะต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ ชนะ หยุดรถม้าก่อนสิ
มีอะไรเหรอพะยะค่ะ
ทำไมชายคนนั้นนั่งตัวสั่นอย่างนั้นล่ะ
เขาไม่สบายพะยะค่ะ
ไม่สบายเหรอ
ความเจ็บป่วยเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายกันทั้งนั้นละพะยะค่ะ เจ้าชาย เจ้าชาย พระองค์จะไปไหนพะยะค่ะ เจ้าชาย เสด็จกลับมาก่อนพะยะค่ะ เชิญพระองค์เสด็จขึ้นรถม้าเถอะพะยะค่ะ
ในห่อผ้านั่นน่ะเป็นคนใช่ไหม
นั่นคือคนตายพะยะค่ะ
ทุกคนต้องตายด้วยเหรอ
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ ไม่มีใครสามารถหนีความตายได้พ้น
แม้แต่เราอย่างนั้นเหรอ
พะยะค่ะ แม้แต่พระองค์ก็เหมือนกัน
ชนะหยุดรถก่อน
นั่นคือบรรพชิตพะยะค่ะ
อ๋อ ช่างดูสงบเยือกเย็น กิริยาสมรวมน่าเลื่อมใสจริงๆ
พระชายาประสูติพระโอรสแล้วพะยะค่ะ
อ๋อ ลูกรักของพ่อ พ่อกำลังแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เมื่อเจ้าเกิดมา ก็ยิ่งเหมือนบ่วงพัฒนาการจิตใจของพ่อเอาไว้แน่น พ่อจะขอตั้งชื่อเจ้าว่าราหุล ที่หมายถึงบ่วงเครื่องพัฒนาการพ่อ